ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคลื่นดาบที่ฟาดฟันลงมานี้มันมีพลังเพียงพอที่จะสามารถสังหารผู้บ่มเพาะเขตแดนนิรันดร์ทองคำขั้นต้นธรรมดาธรรมดาได้อย่างง่ายดาย หลินเทียนได้ยกมือขึ้นก่อนจะคีบจับดาบนี้เอาไว้ด้วยสองนิ้วนั่นจึงทำให้สายตาของชายหนุ่มชุดดำพันเข่งขรึมขึ้นพร้อมกับปลดปล่อยพลังออกมาอีกเล็กน้อยแม้ว่าดาบเล่มนี้จะไม่ใช่พลังโจมตีทั้งหมดของเขาแต่มันก็ไม่ได้อ่อนแออย่างแน่นอนซึ่งเดิมทีเขาคิดว่าเขาสามารถจัดการกับหลินเทียนและเสือขาวได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวแต่เขาไม่คิดเลยว่าหลินเทียนจะสามารถรับการโจมตีของเขาเอาไว้ได้อย่างง่ายดายและในเวลานี้จึงทำให้เขาปลดปล่อยพลังของตนออกมามากกว่าเดิมพร้อมกับเจตจำนงแห่งกระบี่ที่ผวยพุ่งออกมาก่อนที่จิตสังหารอันรุนแรงจะผวยพุ่งเข้าใส่ทางหลินเทียนซึ่งหลินเทียนเองก็สามารถสัมผัสได้เลยว่าคลื่นพลังที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากดาบที่เขาคีบจับเอาไว้มันเพิ่มมากขึ้นขณะที่ประกายแสงสีทองได้หลั่งทะลักออกมาก่อนที่เขาจะบิดออกไปเบาๆพร้อมกับเสียงอันคมชัดได้ดังขึ้นก่อนที่คลื่นพลังของอีกฝ่ายจะแหลกเป็นเสี่ยงๆก็อย่างที่ข้าพูดก่อนหน้านี้ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อตำหนักอมตะเก้าหนอนไหมอะไรนั่นเขาได้กวาดตามองออกไปทางคนเหล่านี้ขณะที่เขากล่าวขึ้นซึ่งอีกฝ่ายก็ดูจะไม่สนใจในคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อยก่อนที่ชายชุดดำจะปลดปล่อยพลังออกมาอีกครั้งพร้อมกับประกายในแววตาที่เย็นชามากขึ้นเรื่อยๆและในตอนนี้คลื่นพลังที่เขาปลดปล่อยออกมาก็หลอมรวมเป็นคลื่นดาบอีกเก้าเล่มพร้อมกับพุ่งตรงเข้าใส่ทางหลินเทียน และในเวลาเดียวกันนี้เองชายหนุ่มอีกสองคนที่เหลือต่างก็เคลื่อนไหวพร้อมกับโจมตีเข้าใส่ทางหลินเทียน ก็อย่างที่พวกข้าได้พูดเอาไว้ไม่ว่าเจ้าจะมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์ใดอย่างไรเสียเจ้าก็ต้องตายชายชุดสีเหลืองได้กล่าวขึ้นอย่างเฉยเมย พวกเขาทั้งสามคนต่างก็เคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียงซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการจะสังหารหลินเทียนและเสือขาวอย่างรวดเร็วก่อนที่กลิ่นอายของพวกเขาจะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างน่าสะพรึง และในตอนนี้สายตาของหลินเทียนมันเปลี่ยนเป็นเย็นชา พวกเจ้ากำลังแส่หาความตาย หลินเทียนและเสือขาวปรากฏตัวขึ้นที่นี่โดยที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตำหนักราชันอมตะเก้าหนอนไหมเลยแม้แต่น้อยและจากสิ่งที่อีกฝ่ายพูดในเทือกเขานี้และตำหนักราชันอมตะเก้าหนอนไหมมันไม่ได้มีเพียงแค่รุ่นเยาว์ทั้งสามคนนี้อย่างแน่นอนแถมระดับการบ่มเพาะของทั้งสามคนยังไม่ธรรมดาแต่พวกเขากลับเป็นเพียงแค่หน่วยลาดตระเวนแถมยังบอกกับพวกหลินเทียนอีกว่าไม่ว่าเขาจะมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์ใดพวกเขาก็ล้วนแต่ต้องตายอย่างไม่มีข้อยกเว้นและหลังจากที่ได้ยินคำพูดของหลินเทียนพวกเขาทั้งสามก็ได้แต่จ้องมองออกไปอย่างเฉยเมยยกเว้นชายหนุ่มชุดดำที่เนื้อตัวถึงกับเย็นเยือกจากนั้นชายหนุ่มในชุดสีฟ้าและสีเหลืองก็อดที่จะหัวเราะเสียงดังไม่ได้ เจ้าเป็นเพียงแค่ขั้นต้นของนิรันดร์ทองคำแต่เจ้ากลับกล้าพูดแบบนี้ทั้งทั้งที่เจ้ากำลังเผชิญหน้ากับนิรันดร์ทองคำขั้นกลางสามคนพร้อมกันอย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มในชุดสีเหลืองได้กล่าวขึ้นเพราะในตอนที่หลินเทียนได้ทำลายคลื่นพลังของชายหนุ่มชุดสีดำไปทำให้อีกฝ่ายสัมผัสได้ถึงพลังบ่มเพาะของหลินเทียนได้อย่างชัดเจนหลินเทียนไม่ได้พูดอะไรก่อนจะหันมองออกไปทางคนผู้นี้พร้อมกับขยับฝีเท้าเล็กน้อยและในช่วงเวลาสั้นๆเขาก็มาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าชายหนุ่มในชุดสีเหลืองนั่นจึงทำให้อีกฝ่ายอดที่จะสั่นสะท้านกับความเร็วของหลินเทียนไม่ได้ เจ้า เสียงคำรามดังก้องท้องฟ้าออกไปอย่างยาวนานหลินเทียนที่ทำการเคลื่อนไหวได้ปล่อยหมัดเข้าใส่อีกฝ่ายแม้ว่าระดับการบ่มเพาะของเขาในวันนี้จะเป็นเพียงขั้นต้นของนิรันดร์ทองคำแต่ความแข็งแกร่งของร่างกายของเขานั้นเกือบจะเทียบได้กับเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกซึ่งเมื่อหมัดนี้ถูกต่อยออกไปจึงทำให้อีกฝ่ายแทบจะไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยซ้ำฟุบ เลือดได้สาดกระเซ็นออกไปทั่วพื้นที่พร้อมกับชายหนุ่มในชุดสีเหลืองที่ถูกชกจนแหลกสลายเป็นชิ้นๆพร้อมกับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่แหลกสลายหายไปในเวลาเดียวกัน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไปด้วยความไม่อยากเชื่อ มันรู้ว่าหลินเทียนนั้นเก่งกาจขนาดไหนพลังต่อสู้ของเขาไกลเกินกว่าผู้บ่มเพาะเขตแดนเดียวกันดังนั้นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับรุ่นเยาว์ในชุดสีเหลืองที่มีระดับการบ่มเพาะอยู่ที่เขตแดนนิรันดร์ทองคำขั้นกลางสามคน มันจึงไม่ได้กังวล และเชื่อว่าแม้หลินเทียนจะเป็นผู้บ่มเพาะเขตแดนนิรันดร์ขั้นต้นแต่ก็เพียงพอจะสามารถจัดการกับทั้งสามคนนี้ได้แต่อย่างไรก็ตามมันกลับไม่คาดคิดว่าพลังที่หลินเทียนแสดงออกมานั้นจะเกินกว่าที่มันจินตนาการเอาไว้แถมการชกหมัดออกไปธรรมดาธรรมดาของอีกฝ่ายยังสามารถจัดการกับชายหนุ่มในชุดสีเหลือง จนทำให้ร่างและวิญญาณแหลกสลายไปในทันที สัตว์ประหลาดมันอดที่จะพึมพำออกมาไม่ได้ ในเวลาเดียวกันนี้รุ่นเยาว์อีกสองคนที่เหลือที่มักจะแสดงสีหน้าเย็นชากลับมีสีหน้าเปลี่ยนไป ชายที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขาเป็นเพียงขั้นต้นของเขตแดนนิรันดร์แท้จริงแต่กลับสามารถสังหารชายหนุ่มในชุดสีเหลืองได้ด้วยการโจมตีเพียงหมัดเดียวสิ่งนี้ทำให้ทั้งสองอดตกตะลึงไม่ได้ อย่างไรก็ตามในวินาทีต่อมาความตกใจบนใบหน้าของรุ่นเยาว์ทั้งสองพลันจางหายไปก่อนจะถูกแทนที่ด้วยความโกรธแค้น พร้อมกันนั้นยังได้จ้องมองไปทางหลินเทียนพร้อมกับพูดกับชายหนุ่มในชุดสีดำว่าเขามีระดับการบ่มเพาะด้อยกว่าพวกเราดังนั้นอีกฝ่ายน่าจะมีเพียงแค่ร่างกายเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับเราได้โจมตีมันจากระยะไกลอย่าให้มันเข้าประชิดตัวเราได้แล้วจัดการมันซะเมื่อคำพูดของอีกฝ่ายจบลงร่างของเขาก็ได้กลายเป็นประกายแสงก่อนจะพุ่งตรงออกไปไกลพร้อมกับปรากฏอักขระมากมายขึ้นรอบร่างกายของเขาเฉียนคุณฟื้นตื่นกลุ่มปีศาจที่หลับไหลจงเป็นอิสระ เขาได้พูดออกมาด้วยเสียงเย็นชา ก่อนที่อักขระมากมายจะกลายเป็นข่ายอาคมขนาดใหญ่ ซึ่งดูแปลกประหลาดเป็นอย่างมาก มันได้ปิดผนึกรอบทิศทางเอาไว้ พร้อมทั้งเริ่มทำการผนึกหลินเทียน นั่นจึงทำให้ร่างวิญญาณของเขาเกิดการสั่นไหวเล็กน้อย ซึ่งในเวลาเดียวกัน ชายชุดดำกลายเป็นประกายแสงพุ่งออกไปพร้อมกับอักขระที่ปกคลุมรอบร่างกายของเขา ร่างภายในเขตแดน สามหมื่นหกพัน เทพ ผนึกและทำลาย สังหารร่างกายที่ไม่เน่าเปื่อยของศัตรู ชายคนดังกล่าวได้ตะโกนขึ้น ก่อนที่อักขระมากมายจะพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมทั้งแปรเปลี่ยนกลายเป็นข่ายอาคมประหลาดที่ปกคลุมหลินเทียนเอาไว้ แถมยังส่งผลให้ร่างกายที่ทรงพลังของหลินเทียนต้องสั่นสะท้านเล็กน้อย ราวกับเลือดเนื้อในกายของเขากำลังจะแหลกสลาย ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเทคนิคลับที่ทั้งสองใช้ออกมานั้น มันเป็นข่ายอาคมประหลาดที่เหมือนจะสามารถผนึกพลังกายหยาบของเขาได้ นี่คือเคล็ดวิชาผนึกอย่างนั้นหรือ หลินเทียนพลันรู้สึกหัวใจสั่นไหว พร้อมกับดวงตาที่เป็นประกาย ที่นี่หรือว่ามันจะเป็นอาณาจักรข่ายอาคม พอเมื่อตอนที่เขาเข้าสู่ดินแดนนิรันดร์เป็นครั้งแรก เขาได้อ่านหนังสือโบราณมากมายภายในดินแดนนิรันดร์ และได้รู้ถึงเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งเหนือท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันไร้ขอบเขต นอกจากดินแดนนิรันดร์แล้ว ยังมีโลกที่อยู่ไกลออกไปมากมาย ซึ่งแข็งแกร่งกว่าท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว โลกขนาดใหญ่เหล่านี้มีดินแดนนิรันดร์เป็นศูนย์กลาง และก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อ่อนแอไปกว่าดินแดนนิรันดร์มากนัก ซึ่งมันกว้างใหญ่ยังหาที่เปรียบไม่ได้ แถมยังถูกปกคลุมไปด้วยพลังเทวะ และพลังวิญญาณอันแข็งแกร่ง และโลกแห่งข่ายอาคมนี้ก็เป็นหนึ่งในโลกมากมายที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ และตามตำราโบราณ โลกแห่งข่ายอาคมนี้ส่วนใหญ่แล้วผู้ฝึกตน ฝึกฝนข่ายอาคมศักดิ์สิทธิ์ และเต็มไปด้วยพลังที่น่าอัศจรรย์ นี่เจ้ากลัวจนโง่งมไปแล้วงั้นหรือ อีกฝ่ายได้กล่าวเย้ยหยันออกมา พอหลังจากที่เห็นหลินเทียนเงียบไป อีกฝ่ายพลันเข้าใจว่าหลินเทียนที่กำลังใช้ความคิดอยู่นั้น เกิดความกลัวจนทำอะไรไม่ถูก นั่นจึงทำให้หลินเทียนยิ้ม และมองออกไปทางชายคนนั้นด้วยสายตาที่ไม่แยแสแม้แต่น้อย เขตวิชาที่พวกเขาแสดงออกมานั้น มันไม่ธรรมดา ซึ่งส่งผลต่อร่างและจิตวิญญาณของเขา ซึ่งอาจกล่าวได้ว่ามันทรงพลังอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตาม นี่มันก็ยังไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อเขาได้ เพราะแม้ระดับการบ่มเพาะของเขาจะเป็นเพียงขั้นต้นของนิรันดร์ทองคำ แต่ถึงกระนั้นพลังต่อสู้ของเขาก็ไกลเกินกว่าที่สองคนนี้จะสามารถเทียบเคียงได้ ซึ่งมันมากพอที่จะจัดการกับพวกเขาทั้งสองคนได้อย่างง่ายดาย และเมื่อยืนต่อหน้าพลังต่อสู้อันแข็งแกร่งของเขา เขตวิชาของอีกฝ่ายก็แทบจะไร้ความหมาย เมื่อมองออกมาทางหลินเทียน รอบร่างกายของเขาก็ได้ปลดปล่อยเปลวเพลิงสีทองออกมา พร้อมกันนั้นมันยังพุ่งตรงขึ้นสู่ฟากฟ้า พร้อมกับกดทับเข้าใส่เขตวิชาของพวกเขาจนแหลกสลายหายไป นะนี่ เปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์งั้นหรือ ชายหนุ่มในชุดสีฟ้าถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป ในเวลาเดียวกัน ชายหนุ่มในชุดสีดำที่อยู่ข้างๆ ก็พลันมีสีหน้าตื่นตระหนกขึ้นเช่นเดียวกัน เปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์เป็นเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน จึงเพียงพอที่จะเผาผลาญทุกสรรพสิ่ง แม้แต่พลังเทวะและสัจธรรม ซึ่งพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า หลินเทียนจะสามารถควบคุมเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้ ซึ่งท่าทีของหลินเทียนในตอนนี้ก็ไม่แยแสแม้แต่น้อย ก่อนที่ร่างกายของเขาจะพุ่งตรงออกไป และในช่วงเวลาสั้นๆ ก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของรุ่นเยาว์ทั้งสอง โดยที่เขาไม่ได้กล่าวอะไรออกไป ซึ่งเขาทำเพียงแค่ชกหมัดที่ถูกปกคลุมด้วยเปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์ออกไปก็เท่านั้น นั่นจึงทำให้รุ่นเยาว์ในชุดสีฟ้าได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องอันน่าเวทนาออกมา หลังจากที่ต้องรับกำปั้นของเขาโดยตรง พร้อมกับร่างและวิญญาณที่สลายหายไป นั่นจึงทำให้สีหน้าเย็นชาบนใบหน้าของชายหนุ่มในชุดสีดำพลันจางหายไป พร้อมกับแสดงให้เห็นถึงท่าทีหวาดกลัว ก่อนจะหันหลังและพุ่งหนีออกไปทันที และพร้อมกันนั้น อีกฝ่ายยังได้ยกมือขึ้น พร้อมกับส่งประกายแสงศักดิ์สิทธิ์บางอย่างออกไป ซึ่งประกายแสงนั้นก็รวดเร็วเป็นอย่างมาก เพียงชั่วพริบตา มันก็หายวับไปในทันที